อ่ะโดน rug pull ก็มี มีเราก็ไปคอยดูว่าเอ้ยเราไปเรียนรู้ต่อนะว่าแบบไหนไหนที่มันจะน่าจะวิ่งวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เคยไปได้คำตอบว่าแบบเอ้ยโคตรน่าจะเป็นพวกมี activity เยอะๆใน community นะมี แล้วมันก็อันนั้นแหละมันก็เรียนรู้เพิ่มเรื่อยๆเออโอเคใช่ส่วนหนึ่งว่าคนเยอะๆใน community แต่ว่าส่วนหนึ่ง ก็แม่งก็เป็น bot นะอะไรอย่างเงี้ยว่า <laughs> ก็เรียนรู้ออมเป็น bot อีกได้นะอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าหรือว่า
จริงเหรอเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย ว่ามี <chuckles>
หรือว่ามีอีกว่าถ้าเกิดว่าเอ้ยเออ ตอนแรกคุยกันเยอะๆก่อนมินอ่ะพอหลังมินแล้วเงียบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้เข้าใจ
เออ
ลาไวลิสสายลาไวลิสอืม็
ใช่ก เรียนรู้ไปเรื่อยๆอะครับ
อืม
ประมาณนี้แต่ว่าสุดท้ายมาตกผลึกตรงที่ว่าเออโอเคแล้วเราเห็นแล้วว่าโปรเจกต์มันต้องมี founder ที่เชื่อใจได้แล้วก็มี product อะไรบางอย่างอะอย่างตัวของใน chain Solana ที่ผมยังถืออยู่ทุกวันนี้มันก็มี product เหมือนกัน
อืมครับ
ประมาณนั้นแล้วที่ผมมาซื้อตัวได้เข้ามาตัวถือตัว Apetimism เนี่ยเพราะว่า จริงๆผมมองว่าที่ dev เราพูด ก็ผมว่ามันกาวมากเลยนะพยายามที่จะหาvalue จริงๆ
อืม
ของ
อืม
NFT แล้วทำไปเรื่อยๆอ่ะคือพี่
อ่า
ทำไปเรื่อยๆไงเออโหแม่งกาวมาก <laughs> ก็เลย จัดไป
อ๋อ
นี้แหละ
โอเค อ๋อโอเคโอเคอันนี้คือแล้วแต่คนเนาะโอเคคือคุณมุมมองว่าการที่บอกว่าทำเรื่อยๆเนี่ยแหละคือโอเคเป็นกาวโอเค
ใช่ใช่
ครับตามนั้น
ประมาณนี้ครับผมแล้วก็เออทุกวันนี้ก็ได้ไล่ flip ซื้อเล่นซื้อ พวกนู้นซื้อ
อ่า
NFT ตัวอื่นก็ลอง flip ตามที่ในห้องฝัดไทยที่แนะนำกันเนาะก็
อ่าโอเค
ซื้อบ้างขายบ้างครับ
โอเค ก็คือก็จะมีส่วนหนึ่งที่ซื้อเพราะว่าตัว
ใช่
product เองด้วยจริงๆที่มันมีอย่าง จากประสบการณ์นะก็คือที่ chain Solana เลยเป็นหลักเลย ใช่ไหมฮะเราคือเรามองที่
ใช่ครับ
founder แล้วก็การที่มีproductivity ขึ้นมาจริงๆมี output ออกมาจากโครงการนั้นจริงๆใช่ไหมฮะอันนี้คือส่วนหนึ่งเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ skill จากห้อง FUD ด้วยตอนนี้เริ่ม flip แล้วเริ่ม flip ตามห้อง FUD อันนี้คือ
ใช่แต่คือเมื่อก่อน
อันนี้ถือเป็น
flip ไม่ค่อยทันคือไอจะ flip ทันเนี่ยมันต้องได้
เออ
whitelist มาตอนแรกแบบโหต้องไปคุกคีอะไรเราก็ไม่ค่อยมีเวลานะพอเราเริ่มขายปั๊บมันก็ไปไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ เออ จริงจริง
เออ
ถ้าอย่างนี้ถือว่าห้อง FUD เป็น
เออมินไม่ทัน
utility เหมือนกันป่ะห้อง FUD เป็น utility ของ Optimism
ใช่โอ้อันจริงนะอันนี้ผมว่าเป็น utility แบบชัดเจนมากๆมันเป็นอะไรที่แบบ เออ community ที่ดีอ่ะ
เออมันดันมีอะไรอย่างนี้โผล่ขึ้นมานะคือแบบ ทุกวันนี้ผมก็ไปมิ้นของฟรีเพราะว่ามีคนมาโพสต์ในห้อง FUD เนี่ย <chuckles> ไม่ได้ไปดูในห้องชิลนะเพราะว่าอะไร เออผมมีประเด็นนิดนึง ผมมีประเด็นไม่รู้คิดเหมือนกันเปล่า สิ่งที่โพสต์ในห้องชิลอ่ะ ผม ignore แหละเพราะว่าผมไม่ผม เขาเรียกว่าอะไรมี awareness ประมาณนึงเหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วเราไปมิ้นเขาเนี่ย มันปลอดภัยปะวะแต่ว่าพอมีคนโพสต์ในห้อง FUD อะผมกลับเชื่อว่ะไม่รู้เป็นเหมือนกันเปล่า <laughs> ไม่ไม่รู้เป็นเหมือนกันไหมคือผมเขาเรียกว่าอะไร คิดน้อยลงอ่ะเออเรียกว่าคิดน้อยลงถ้ายิ่งถ้าเกิดคนที่แบบคนที่อยู่ประจำอยู่แล้วเราโพสต์อ่ะ เออคิดน้อยลง อืมก็เลยว่าเฮ้ยเหมือนห้องฝันมันก็ให้ utility ผมในการไปมิ้นของฟรีว่ะแต่ละผมนะเออเข้าใจครับคุณหมู <laughs> นั่นแหละนั่นแหละมีทั้งนั้น เออไม่รู้คิดเหมือนกันไหมเออหลายคนคิดเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะเออ ผมก็เออพออย่างนี้ก็แบบ เออเห็นคุณ เห็นพูดว่า เออถ้าห้องฝันอาจเป็น utility ได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ห้องฝันหรือเปล่า ครับอันนี้ขอบคุณมากเลยฮะ
อันนี้น่าสนใจ อ๋อ
เออ
ขอบคุณค่ะเมื่อกี้ไออันที่พี่ซอฟพูดต่อมาก็น่าสนใจนะคือห้องห้องหนึ่งกลายเป็น
อืม
utility ได้ แบบ
อืม
ถ้ามอง เหมือนกับที่เขาก็พยายามจะทำNFT ตัวเองให้เป็นเหมือนคลังหรือว่าเป็นคลังคอนเทนต์ แบบนั้นปะคะที่เรากำลังมองแต่เหมือนอันนี้คือเรา
อืมอืม
FUD กันอย่างไม่ได้ตั้งใจ
อืม
แล้วก็เรากลายเป็นมุมมองว่าโอเคอันเนี้ยมันให้อะไรกับเรามาโดยที่เอาไม่ได้เป็นคอหลักของโปรเจกต์ด้วย
อืม อืมก็คิดอยู่เหมือนกัน <laughs> ว่าใช่ว่าใช่หรือเปล่าเออโอเค แต่ว่าหลายคนก็จะบอกว่าแพรคือ utility เหมือนกัน utility ของ Apetimism อย่างพี่หมูเนี่ยเป็นคนบอก นะฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ
แต่ห้องปั่นไม่ต้องถือก็เข้าได้
ขอบคุณค่ะพี่หมู
นี่อันนึงครับพี่หนูเนย ผมอยากรู้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องถือแต่ว่าสามารถ gen utility ให้กับคนที่ไม่ถือได้ถือว่าเป็น utility ไหมครับ utility สำหรับ
อืม
เพราะ
ถือว่าเป็น utility หรือเปล่า แค่
ว่า utility จะต้องเป็นสิ่งที่ต้อง มอบอะไรสักอย่างให้กับคนถือเท่านั้น สร้างประโยชน์ข้อมูลทางอ้อมโอเค ก็คือ ให้คนเข้ามาเพิ่มหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เหลือ9 นาที
อย่าเอาคอมมูปนกับ NFT แคนดี้บอก
อืมโอเค
ถ้าคอมมูกลายเป็น utility ของ NFT มันก็อาจจะมีตัวอย่างให้เราเห็นแล้วว่าโปรเจกต์ NFT ก็ควรจะดำเนินการแบบตาม roadmap ของตัวเองด้วยอ่ะถูกต้องไหมแคนดี้
โอเค น่าจะอย่างนี้
โอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไหมอ่ะถูกต้องปะ ใช่แค่นี้ได้
อ่าโอเค
โอเคค่ะ
อ่าอย่างนี้ได้อ่าโอเค สุดท้ายไปโอเค
โอ้ย
get ฉะนั้นสิ่งที่ได้จากคอมมูคือทางอ้อมโอเค มีใครอ้าวลุงลีมา ลุงลี วันนี้เราพูดคุยกันเรื่องประสบการณ์ในการ ถือ NFT ครับแล้วว่ามี ตัวไหนที่ตอบโจทย์เราไหมให้คุณค่าอะไรต่อเราไหมอันนี้มาเล่ากันฟังครับ ลุงลีมีอะไรอยากจะแชร์ไหมฮะ เห็นลุงลีมาเห็นลุงลีนี่น่าจะสายเก็งกำไรน่าจะมีอะไรมาเล่าให้ฟัง
ลุงลีนี่บอกเลยว่าลึกซึ้ง
อืม
ลุงลีอยู่ตรงไหน <laughs> อุตส่าห์ขายลุงลี
น่าจะ
ฮัลโหลครับ
มีเปิดไมค์แล้วเย่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ลุงลีมีอะไรอยากแชร์ไหมฮะ